พ่อฮะผมดีใจมากเลยนะคะที่วันนี้เราได้มาเล่นด้วยกันสองคนดูสิไม่ต้องอยู่กับแม่อยู่กับฮันน่าอยู่กับเอมม่ามีแต่ลูกผู้ชายจอมแข็งแกร่งที่สุดในบ้านเจ๋งสุดๆเลยฮะ ก็ไม่เลวนะเนี่ยว่าแต่วันนี้ลูกอยากเล่นอะไรล่ะที่สนามเด็กเล่นเนี่ยพ่อไม่ได้มานานเลยพ่อลืมแล้วเนี่ย พ่อฮะดูตรงนั้นดิฮะตรงนั้นเนี่ยมีเครื่องเล่นหมุนๆนะฮะเออจริงฮะเอ๊ะอย่ารีบวิ่งไปนักสิเดี๋ยวก็ล้มหัวขมำหรอกลูก พ่อไม่ต้องห่วงหรอกคะผมจะให้พ่อดูนะพ่อไม่เคยเห็นใช่ไหมนี่มันหมุนอย่างนี้นะคะหมุนแรงมากๆเลยฮะเฮ้ยลูกหมุนแรงเกินไปแล้วอะไรมันจะหมุนแรงขนาดนี้ลูกล้มเป็นอะไรขึ้นมาหัวแตกขึ้นมาพ่อโดนแม่เฉ่งแน่ๆเลยโอ้ยพ่อไม่ต้องกลัวหรอกนะคะนี่ไงโอ้โห มันเร็วมากเลยค่ะพ่อโอ้ยเร็วสุดๆเลยนะยังหมุนได้เวียนหัวมากกว่านี้นะคะจูเลียนจูเลียนลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะพ่อบอกให้ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันอันตรายเกินไปพ่อว่าลูกต้องไปเล่นอย่างอื่นแล้วแหละ อะไรกันนะคะพ่อผมลงก็ได้อะค่ะไม่เห็นต้องบังคับกันก็ได้ขนาดนี้เลยอะ แล้วผมจะเล่นอะไรดีล่ะทีนี้ พ่อว่านะ ลูกต้องเล่นอะไรที่มันไม่โลดโผนนะไปก่อกองทรายดีไหมลูกอะตรงนั้นมันมีกองทรายอยู่เฮ้ยพ่อผมไม่ใช่เด็กผู้หญิงนะฮะก่อกองทรายอะไรน่าเบื่อตายโน่นเดี๋ยวผมไปเล่นปีนป่ายหน้าผาตรงนั้นดีกว่าพ่อเคยเห็นไหมคะสมัยพ่อเด็กๆมันมีหรือเปล่าปีนป่ายหน้าผาอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมจะปีนให้ดูผมปีนเก่งมากๆเลยนะคะ จูเลียนแต่พ่อบอกแล้วไงว่ามันเป็นกิจกรรมที่โลดโผนเกินไปอ่ะมันอันตรายนะลูกเอาวิ่งไปตรงนั้นแล้วเนี่ยโอ้ ลูกฉันนี่มันดื้อจริงๆเลยฮะเหมือนพ่อไม่มีผิดเลย โอ้โหแล้วดูสิมันสูงขนาดนั้นจะปีนได้ยังไงเนี่ยจูเลียนพ่อไม่ให้ปีนไม่ต้องปีนลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะพ่อฮะผมปีนเก่งมากเลยพ่อเชื่อผมเนอะฮะดูสิเดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปให้ถึงยอดสูงสุดเลยนะคะแป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวจูเลียนพ่อบอกให้ลงมาดิโอ้โหเกิดลื่นล้มขึ้นมาปีนไม่เป็นเนี่ยมันอันตรายรู้ไหมลงมาก่อนลงมาก่อนลูกโอ้ยโหไม่สนุกเลยอ่ะเอาจริงๆแล้วนะมากับเอมม่ามากับพี่ฮันน่าเนี่ยยังจะสนุกมากกว่านี้อีกอะมากับพ่อไม่เห็นสนุกเลยอะเฮ้ยผมไปแล้ว เฮ้ยลูกนี่ไปเดินชนเขาได้ยังไงเนี่ยขอโทษคุณพี่เขาสิผมขอโทษแทนลูกด้วยนะคะที่ลูกผมเดินชนอย่างนั้นอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องสนใจหรอกค่ะเอ๊ะคุณ เสียงคุ้นๆจังเลยอะเสียงแปลกๆประหลาดๆอย่างนี้นี่มัน ผมเรารู้จักกันในสมัยเรียนนี่นา เออใช่จริงๆด้วยฮะนี่มันนายชื่ออะไรนะนายชื่อมาร์ตินโฟเกลใช่ไหมเนี่ยใช่ใช่ใช่แล้วนายมาทำอะไรที่นี่ ฉันนะจำหน้านายได้เลยเนี่ยสมัยเรียนนะนายนะเป็นหัวโจกชอบมาแกล้งเพื่อน น่าเบื่อชะมัดเลย แล้วยังไงล่ะฉันชอบแกล้งเพื่อนก็เป็นเรื่องของฉันนะว่าแต่นายเป็นเด็กเรียนเด็กเนิร์ดเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะ อะไรตอนนี้นะฉันเติบโตเป็นผู้ใหญ่ดูภูมิฐานมากเลยครอบครัวฉันก็ดีดูสิฉันพาลูกชายมาเที่ยวเล่นด้วยแล้วนายมาเล่นคนเดียวหรือไงเหมือนสมัยก่อนใช่ไหมนายชอบเล่นคนเดียวอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะฉันก็พาลูกฉันมาเหมือนกันนะเนี่ยดูลูกชายฉันผมสีบลอนด์ลูกชายฉันชื่อสเตฟานดูสิกำลังปีนหน้าผาเนี่ยลูกชายฉันปีนหน้าผาได้เก่งที่สุดใน Playmobil City เลยนะ เฮ้ยไม่จริงหรอกนี่นายต้องมาเจอลูกชายฉันจูเลียนจูเลียนมานี่เราลูก อะไรอะคะพ่อ ผมไม่เล่นลงไงปีนป่ายหน้าผาอะไรนะไม่ได้จูเลียนพ่อสั่งให้ลูกต้องปีนหน้าผาเดี๋ยวนี้ปีนให้ถึงยอดนี่ปีนเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ โอ้พ่อฮะผมไม่อะไรกันเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่ให้ผมเล่นตอนนี้มาบังคับให้ผมปีนเฉยเลยเหรอ อ๋อเนี่ยเหรอลูกนายโอ้ ดูท่าไม่น่าจะรอดนะเนี่ยมาแข่งกับลูกชายฉันไหมล่ะลูกชายฉันปีนเก่งกว่าลูกนายตั้งเยอะดูท่าจะไม่รอดแล้วทำไมลูกชายนายหัวแดงแป๊ดขนาดนี้เนี่ย นี่จูเลียนปีนเร็วๆเข้าปีนเร็วๆเข้าสิโอ้ยพ่อฮะพ่อฮะพ่ออย่ากดดันนี่ฮะกดดันอย่างนี้เนี่ยผมปีนไม่ได้นะคะสเตฟานสเตฟานลูกพ่อปีนเร็วๆเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้ยพ่อปีนให้ผมปีนอย่างนี้ผมก็ปีนไม่ได้เหมือนกันนะฮะผมไม่เล่นแล้วผมไปดีกว่าพ่อฮะผมปีนไม่ได้หรอกอ่ะผมไม่เล่นแล้วอ่ะทำไมต้องบังคับเป็นอะไรกันเนี่ยผู้ใหญ่สองคนนี้พูดจาแปลกๆผมไม่เข้าใจเลยอ่ะ ลูกมาทำให้พ่อเสียหน้าไม่ได้นะ นายเห็นไหมล่ะว่าเมื่อกี้ลูกนายอะลงมาคนแรกเลยนะส่วนลูกชายฉันอะยังลงมาทีหลังลูกนายอย่างนี้ก็แปลว่าลูกชายฉันอะปีนได้เก่งกว่าลูกนายตั้งเยอะ เอ้ยแค่นี้เนี่ยนะมันไม่ได้พิสูจน์อะไรหรอกรู้ไหมเอาเป็นว่าลูกชายฉันเล่นบาสเก่งมากๆเลยนะนายลองให้ลูกชายนายมาประลองกับลูกชายฉันไหมล่ะ ทำไงดีนะ ว่าจูเลียนก็น่าจะเล่นเก่งอยู่มั้ง ต้องให้จูเลียนลองแล้วล่ะเฮ้ยนายรู้ไหมว่าพ่อพวกเราอ่ะเขาเป็นอะไรกันอ่ะเฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะทำไมต้องให้พวกเราแข่งโน่นแข่งนี่กันด้วยฉันว่ามันน่าเบื่อชะมัดเลยอ่ะฉันไม่เข้าใจโลกของพวกผู้ใหญ่เลยอ่ะโอ้น่าเบื่อเนาะว่าแต่ทำไงดีล่ะฉันว่านะฉันมีไอเดียแหละฉันมีของเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่อ่ะฉันว่าเราหนีไปเล่นกันดีไหมนายเล่นเป็นหรือเปล่าสเก็ตบอร์ดอ่ะเฮ้ยจริงดิฉันเล่นไม่เป็นน่ะน่าสนใจแฮะนายสอนฉันเล่นได้ไหมอ่ะได้งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเนาะ อ่ะลูกสองคนมัวรออะไรกันอยู่ล่ะเนี่ยเนี่ยพ่อกำลังรอให้ลูกแข่งเล่นบาสกันอยู่นะนี่ฉันบอกนายนะว่าลูกฉันนะชูดบาสแม่นที่สุดในโรงเรียนแล้วแหละแถมใน Playmobil City เนี่ยฉันรับรองว่าจูเลียนเป็นที่หนึ่งแน่นอนฉันว่าเรารีบหนีกันเถอะสเตฟานป่ะเดี๋ยวเรารีบวิ่งกันไปเลยนะเนี่ยไม่ให้พ่อเห็นนะป่ะ ได้ นับ1 2 3แล้วเราไปกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาลอยดูละกันว่าลูกใครเนี่ยจะเก่งกว่ากันอ่ะสเตฟานโชว์ให้เขาดูสิจูเลียนโชว์ให้พวกเขาดูสิจูเลียนนี่อย่าให้พ่อขายขี้หน้านะลูก อ้าวเฮ้ยหายไปไหนกันนะสองคนนั้นน่ะ เฮ้ยลูกฉันหายไปไหนเนี่ย เย้ โอ้ยนายเจ๋งอ่ะเล่นยังไงอ่ะสอนฉันบ้างดิ เอา สังงั้นน่ะทำไมลูกฉันหนีไปอย่างนั้นแล้วล่ะเป็นเพราะนายคนเดียวเลยอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อยเป็นเพราะนายนั่นแหละมัวแต่เกี่ยงกันเนี่ย